สวัสดีค่ะพบกับช่อง PeaceNeedDo อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาปล่อยกระรอกกันนะคะนี่ค่ะ เมื่อวานนะคะ เราเจอไอ้แมวมันจับได้พอดีค่ะแมวบ้านเราอะค่ะ เราเจอค่ะเมื่อวานเราก็เลยวันนี้จะเอามาปล่อยค่ะ
มันกัดตะปบเลยนะ
ใช่ค่ะมันตะปบแล้วก็เมื่อวาน
ขาปากแบบยี่เลย
กัดนิ้วพ่อด้วยเมื่อวานเนี่ย
ครูหนึ่งแล้วก็ตากล้องอะตากล้องที่เขียนอยู่เนี่ยตรงนี้เลยค่ะ
ไปช่วยชีวิต
กัดนิ้วแบบ กัดจึ๊ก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 ค่ะ
ดูตัวมันนะครับลองเอานี่ลงดิ
นี่ค่ะให้ดู
เปิดไม่ได้เปิดมันจะกระโดด
นี่ครับ เปิดไม่ได้เปิดนี่เดี๋ยวมันทำดูมันทำหน้าทำตาเดี๋ยวมัน
ตัวออก
เหมือนมันอยากจะออกมากไปสู่โลกโอเคเดี๋ยวจะพามันไป
ตัวออกสีน้ำตาลแดงๆ
น้ำตาลแดงๆเดี๋ยวพามันไปปลอดภัยนะครับรู้สึกว่าตัวนี้มันก็ค่อนข้างดุ
ใหญ่กว่าพาคินด้วยค่ะตัวใหญ่กว่าพาคินด้วย
อย่า ไปเดี๋ยวเราไปปล่อยกันครับไปเลยไป
ไป
ปล่อยครับไปเลย
คือจะเอาเลี้ยงใส่กับพาคินไม่ได้
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวมันกัดกัน
มันตัวใหญ่กว่า
ไปครับ นี่ครับแล้วเราก็มาถึงนะครับ ที่ นี่ครับนี่ตัวหนึ่ง
ยิ้วไปเลย
อันนี้สีขาว
ที่บ้านมันเป็นป่าแล้วมีต้นไม้ใหญ่เยอะ
เป็นป่า
กระรอกก็เลยจะเยอะ
ครับผมเดี๋ยวเราก็มาปล่อยที่ประจำของเรานะครับ
แล้วมี
ดิชชี่ไปไม่เอา ดิชชี่ไป
ไล่ไป ตามมาเลย
อย่านะ นี่นะครับพวกนี้นะครับพวกฝูงนี้นะครับ พวกใจร้าย ครับผม นะครับพากันลุม5ตัวเลยครับ นี่นะครับตัวหนึ่งไปไหน โอ้โห ไปทางนู้น
อันนั้นก็แมวคนเอามาปล่อย
แมวคนมาปล่อยครับไม่ใช่แมวของเราครับ เราก็ เลี้ยงไว้ครับ ให้อาหารครับไม่ได้คิดจะเลี้ยง ไปปล่อย
ประกาศหาบ้านให้ไม่มีเนาะ
ครับปล่อยเขาขึ้นต้นไม้ไปเลยครับนะครับมาเอาบุญด้วยกันนะครับทุกคน
ก็เลย จะปล่อย
ให้เขาเป็นอิสระนะครับไปออกไปทางนี้นะ ไปปุ๊บปล่อยไป
ขึ้น
ไปทางนู้น
ไปเลยไปเลยค่ะ
ขึ้นทางนู้นขึ้นกลับบ้านไป
กลับบ้าน
ขึ้นปีนต้นไม้ไป
ไป
ไปแล้วไปแล้วปุ๊บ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 ไปแล้วอ้าวล่วง
สีสวยอุ้ยน่ะ
เห็นไหม 2ตัวเลย
เอ้ย
ล่วงขึ้นได้ไหม
อยู่ฝั่งนี้
ดูสิ ขึ้น
เอาไปแล้วมั้ง
ไปแล้วไปแล้วไม่เห็นแล้ว โอเค นะครับ ไปแล้วครับไปแล้วโอเคเยี่ยมมาก โอเคปล่อยสู่ธรรมชาติแล้วนะครับขอให้ได้บุญ
ดูหนุนมะละกอเราปลูกไว้ก็เป็นอาหารเขา
ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย หนอนี่อยู่นี่ตัวหนึ่งครับผม โอ้โหคอยลุมนี่ครับแมวพวกนี้ใจร้ายมากครับนี่ครับ เราปลูกมะละกอไว้ให้นะครับให้กระรอกกินให้อะไร นะครับแต่แมวนะครับพวกนี้มาคอยตะปบกระรอกนะครับนี่ครับมาเป็นฝูงเลยครับ แย่ครับไม่รักชีวิต คนอื่นเลยคนอื่นยังรักชีวิตตัวเองยังอุตส่าห์ตัวเองมาเลี้ยงเนี่ยพยายามมาหานะครับเนี่ยพยายามมาตะปบ แย่จัง โอเคนะครับ ก็ ยังไงก็ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ วันนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย